สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดประจำวันที่ 18 สิงหาคมกันตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7 โมงครึ่ง ก็มาเริ่มต้นกันที่กราฟแรกเลยนะ ก็คือกราฟของ BTC USDT ซึ่งตอนนี้ BTC USDT ก็อยู่บริเวณ 117,283 โดยประมาณเนอะซึ่งตามที่เคยคุยกันไว้ว่า BTC เนี่ยเขาต้องรีบขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 118,800 ให้ได้ เพราะหากเขายืนไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะย่อลงมาทดสอบบริเวณ 115,000 ได้นะ ตอนนี้จุดวัดใจของเขาก็คือเนี่ยถ้าไม่รีบกลับไปยืนบริเวณ 118,800 เนี่ยเขาอาจจะย่อลงมาได้เช่นกันนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ ถัดมาก็เป็นทองคำโคเมกนะ จุดเฝ้าระวังของทองคำโคเมกก็คืออยู่บริเวณ 3,375 นั่นเอง หากยืนได้ก็ยังมีโอกาส rebound ได้นะ แต่หากบริเวณ 3,375 นะ ยืนไม่ได้เนี่ย ก็มีโอกาสย่อลงมาทดสอบแถวๆบริเวณ 3,300 ได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟนี้ก็คือเป็นกราฟของน้ำมัน WTI ตามที่เคยคุยกันไว้นะว่าน้ำมัน WTI เนี่ยเขาต้องรีบยืนเหนือบริเวณ 64.73 เพราะหากยืนไม่ได้เนี่ยจะลงมาทดสอบบริเวณเส้นฟิโบ 161.8% นะ แถวแถวบริเวณ 61.15 ซึ่งตอนนี้เขาอยู่บริเวณ 61.84 นั่นเองนะ ซึ่งถ้าบริเวณ 61.15 แถวๆนี้เขายืนไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะย่อลงมาแถวๆบริเวณ 58 ได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ และส่วนกราฟนี้ก็คือเป็นกราฟของ SET Index บ้านเรานั่นเองเนอะซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาปิดที่บริเวณ 1,259.42 ซึ่งไม่สามารถยืนบริเวณ 1,265 ได้เนี่ย ตอนนี้จุดเฝ้าระวังของเขาเขาอาจจะย่อลงมาทดสอบบริเวณ 1,240 ได้เช่นกัน แต่หาก SET Index เนี่ยวันนี้เขาสามารถขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 1,265 ได้ ก็จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณ 1,280 ได้เช่นกันนะ ใครมีอยู่ก็อาจจะใช้จุดเฝ้าระวังคือบริเวณ 1,265 เป็นจุดอ้างอิงก็ได้ หากยืนได้มีโอกาส rebound ได้ แต่อาจหากยืนไม่ได้อาจจะย่อลงมาได้เช่นกัน ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ วันนี้ InvestDD ก็มาอัปเดตประมาณนี้ก่อนหากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย